รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
รายการต่อไปนี้เป็นรายการที่มีบริการเสียงบรรยายภาพ ท่านสามารถเลือกรับฟังได้ที่ช่องเสียงบรรยายภาพ จากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิทัล รายการต่อไปนี้เป็นรายการที่มีบริการคำบรรยายแทนเสียง ท่านสามารถเลือกเปิดและปิดคำบรรยายแทนเสียงได้ จากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิทัล
ขึ้นโลโก้ PPTV HD ช่อง 36 เสนอรายการ
อัสสลามอะลัยกุม
ขึ้นตัวหนังสือวิถีชีวิต ขึ้นตัวหนังสือวัฒนธรรม ขึ้นตัวหนังสือศิลปะ ขึ้นตัวหนังสือศาสนา ขึ้นตัวหนังสือสังคมพหุวัฒนธรรม ภาพอาคารมัสยิดสีขาว ผู้หญิงเดินเข้ามัสยิด เปลี่ยนภาพ ภาพมุมสูง เห็นวัดอุลันดานูบราตัน
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการอัสลามมูอาลัยกุม รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสกับวิถีชีวิต ศิลปะ วัฒนธรรม และศาสนาของสังคมพหุวัฒนธรรม รวมทั้งมุสลิมสายกลางทั้งในประเทศและต่างประเทศ เพื่อเป็นการสร้างความเข้าใจอันดี ในการอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขของทุกศาสนา ทั้งชาวไทยและต่างชาติ
ขึ้นตัวหนังสือชื่อตอนสังคมพหุวัฒนธรรม และวัฒนธรรมโบราณ ยอกยาการ์ตา
วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสกับอีกหนึ่งความน่าสนใจของอินโดนีเซีย นั่นคือยอกยาการ์ตา หรือที่หลายคนอาจจะรู้จักในชื่อของจอกจาหรือยอกยา ที่แห่งนี้เป็นศูนย์กลางทางศิลปะวัฒนธรรมของอินโดนีเซีย มีศิลปะวัฒนธรรม ประเพณี และวิถีชีวิตของสังคมพหุวัฒนธรรม เป็นศูนย์กลางของวัฒนธรรมชวาโบราณ ทั้งในด้านดนตรี นาฏศิลป์และงานฝีมือ นอกจากนี้ยังเป็นที่ตั้งของบุโรพุทโธ ศาสนสถานของศาสนาพุทธที่ใหญ่ที่สุดในโลก ช่วงหน้ากลับมาติดตามรับชมกันครับ
ตัวอย่างช่วงต่อไป
ความเป็นอยู่เนี่ยคืออินโดนีเซียนะในเมื่อเป็นเด็กต่างชาติมาเรียนในประเทศเขาเนี่ยเขาจะมีความต้อนรับนะมีการช่วยเหลือพาไปบ้านสร้างความสัมพันธ์ระหว่างพ่อแม่ของเพื่อนอินโดนีเซีย
อัสสลาม อาลัยกุม
ช่วงนี้เราพาคุณผู้ชมมารู้จักเมืองที่มีความน่าสนใจทางด้านประวัติศาสตร์อันเก่าแก่ของสาธารณรัฐอินโดนีเซีย นั่นคือ ยอกยาการ์ตา ตั้งอยู่ในตอนกลางของเกาะชวา เป็นศูนย์กลางของวัฒนธรรมชวาโบราณ ทั้งในด้านดนตรี นาฏศิลป์ และงานฝีมือ เมืองแห่งนี้เดิมมีชื่อว่าอโยธยา โดยตั้งตามเมืองในวรรณคดีเรื่องรามายณะ ภายหลังได้เปลี่ยนชื่อเป็นยอกยาการ์ตา โดยคำว่ายอกยา แปลว่าเหมาะสม และคำว่ากาตา แปลว่ารุ่งเรือง ตอนนี้เราพาคุณผู้ชมมารู้จักกับสถานที่สำคัญ โดยจะเริ่มกันที่สถานที่ซึ่งเป็นมรดกโลกของยอกยาการ์ตา นั่นคือโบโรบูดู หรือที่รู้จักกันในชื่อบุโรพุทโธ เป็นสถานที่ที่มีชื่อเสียงของอินโดนีเซีย อยู่ในบริเวณภาคกลางของเกาะชวา ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกของยูเนสโกเมื่อปีพุทธศักราช 2534 ตั้งอยู่ที่เมืองมาเกลัง เป็นศาสนสถานของศาสนาพุทธนิกายมหายาน สร้างโดยกษัตริย์แห่งราชวงศ์ไซเลน เป็นสถูปแบบมหายาน สร้างขึ้นปีพุทธศักราช 1393 ตั้งอยู่บนที่ราบเกต ทางฝั่งขวาใกล้กับแม่น้ำโปรโก ก่อสร้างจากหินภูเขาไฟประมาณ 2 ล้านตารางฟุต บนฐานสี่เหลี่ยม กว้างด้านละ 121 เมตร สูง 123 เมตร เป็นรูปทรงแบบพีระมิด ตอนนี้เราพาคุณผู้ชมเยี่ยมชมกันที่ พระราชวังสุลต่านแห่งยอกยาการ์ตา เป็นสถาปัตยกรรมแบบชวาดั้งเดิม สังเกตได้จากรูปแบบหลังคายอกโล ที่บ่งบอกบรรดาศักดิ์ของเจ้าของบ้าน รวมถึงเสาหลักที่ต้องเป็นไม้สีเข้ม และมีลวดลายแบบชวา โดยใช้สีเขียวอ่อน แดงและทองเป็นหลัก ตอนนี้เราพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่สถานที่เก่าแก่ของยอกยาการ์ตา ชื่อว่ามัสยิดโกตาเกอเดะ เป็นมัสยิดที่เก่าแก่ที่สุด ตั้งอยู่ก่อนที่จะถึงสุสานหลวง สถานที่แห่งนี้เคยเป็นอาณาจักรของอิสลามมาตารามในศตวรรษที่ 16 ซึ่งผู้เข้าชมจะต้องสวมใส่ชุดชวาแบบบาติก และอีกหนึ่งสถานที่ที่เราพาคุณผู้ชมมารู้จัก ซึ่งมีชื่อเรียกหลายชื่อ นั่นคือ วัดปรัมบานัน หรือพรัมบานัน หรือจันดีราราจงกรัง เป็นเทวสถานในศาสนาฮินดูที่ใหญ่ที่สุดในอินโดนีเซีย ถูกยกย่องให้เป็นมรดกโลก ตั้งอยู่ในเขตชวากลาง ห่างจากเมืองยอกยาการ์ตาไปทางตะวันออกประมาณ 18 กิโลเมตร สร้างขึ้นเมื่อประมาณปีพุทธศักราช 1390 แต่หลังจากสร้างเสร็จได้ไม่นาน วัดถูกทอดทิ้ง และปล่อยให้ทรุดโทรมตามกาลเวลา จนเมื่อถึงปี 1918 ได้มีการเริ่มบูรณะวัดขึ้นใหม่ ขึ้นตัวหนังสือชื่อตอน สังคมพหุวัฒนธรรม และวัฒนธรรมโบราณ ยอกยาการ์ตา ช่วงนี้เรามาทำความรู้จักอินโดนีเซีย ผ่านการบอกเล่าของอดีตนักศึกษาไทย ที่เดินทางไปศึกษา ณ มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง การได้ไปใช้ชีวิต ได้เห็นความเป็นอยู่ และวัฒนธรรมที่หลากหลายของอินโดนีเซีย สิ่งเหล่านี้ได้เปิดมุมมองอะไรใหม่ๆให้เขาบ้าง เรามาพูดคุยกับเขากัน คำถาม เรียนสาขาวิชาอะไรที่อินโดนีเซีย และทำไมถึงเลือกไปเรียนที่นั่น
ครับตอนนี้ก็เรียนเกี่ยวกับเรื่องฮุกมก็คือกฎหมายและก็ economy นะชะรีอะห์ก็คือกับพวกกฎหมายและเศรษฐศาสตร์อิสลามทางที่ไทยก็อาจจะมี การศึกษานี้แต่ว่าผมได้รับทุนนะจากทางทุนเมดาด ซึ่งเป็นทุนของนักศึกษาที่จะไปเรียนต่อนะในประเทศอินโดนีเซีย การจริงทุนที่อื่น ก็มีประเทศอียิปต์นะประเทศนะซาอุดิอาระเบียและก็ประเทศอินโดนีเซียแต่ผมที่จะเลือกไปอินโดนีเซียก็เพราะว่าความเป็นอยู่นะของประเทศอินโดนีเซียมันคล้ายคลึงนะมีความแตกต่างกันเล็กน้อยกับประเทศไทยบ้านเรานะผมที่จะเลือกนะไปประเทศอินโดนีเซียก็นั่นคือนะความเป็นอยู่แล้วก็การศึกษาของประเทศอินโดนีเซียพัฒนาไประดับหนึ่งในทางสากลนะซึ่งประเทศไทยก็พัฒนาไประดับหนึ่งแต่ว่าประเทศอินโดนีเซียน่ะการศึกษาระบบของประเทศอินโดนีเซียน่ะคือมันจะอยู่เหนือกับไทยประมาณ2ประเทศนั่นก็คือหมายความว่าเช่นประเทศไทยนะการศึกษาประเทศไทยเนี่ยมันอยู่อันดับที่10ประเทศอินโดนีเซียเนี่ยมันจะอยู่ลำดับที่7นะของสากล
คำถาม การเรียนการสอนของมหาวิทยาลัยเป็นอย่างไรบ้าง
ผมเรียนอยู่ปี 4 ในของมหาลัยมุฮัมมัดียะห์ปุรวกโตซึ่งมหาลัยมุฮัมมัดียะห์เนี่ยซึ่งเป็นอันดับต้นๆนะของประเทศอินโดนีเซีย นั่นคืออันดับว่าเหมือนมีชื่อเสียงในระดับหนึ่งซึ่งความเป็นอยู่รู้กับกฎหมายประเทศอินโดนีเซียเนี่ย มันเป็นอะไรที่น่าสนใจเป็นอะไรที่น่าศึกษานะเพราะว่าการปกครองบ้านเมืองและการเข้มข้นของกฎหมายของอินโดนีเซียนะซึ่งมันจะมีมากกว่าไทยเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าการบุคลากรของประเทศอินโดนีเซียนะมันมีมากกว่าประเทศไทยนะก็ประมาณ10กว่าเท่าได้เลยนะก็ว่าได้ นะก็ผมก็เลือกเรียนที่จะเรียนรู้นะในด้านฮุกมในด้านกฎหมายของประเทศอินโดนีเซียแล้วก็การเรียนพวก economy นะการพวกธุรกิจนะเพราะว่าเรียนธุรกิจ ของประเทศอินโดนีเซียนะก็เช่นกันฮะ มันมีมาตรฐาน หนักกว่าเพราะว่าประเทศไทยก็จะมี พวก economy ในด้านธุรกิจของประเทศไทยในด้านสากลแต่ประเทศอินโดนีเซียจะมีในด้านทั้งประเทศธุรกิจทางด้านอินโดนีเซีย ธุรกิจทางด้านอิสลามธุรกิจทางด้านสากลนั่นก็หมายความว่าผมที่เรียนอินโดนีเซียก็เลือกที่จะเรียนทั้ง3อย่างครบเลย
คำถาม การใช้ชีวิตในมหาวิทยาลัยเป็นอย่างไรบ้าง
ในมหาลัยมูฮัมหมัดยาปุโรกโตเนี่ยที่ผมเรียนนะมันก็จะมีหลายสัญชาติ เช่นซูดาน นะไทยแลนด์มาเล นะแล้วก็ญี่ปุ่นแล้วก็เกาหลี นะซึ่งผมก็เป็นส่วนหนึ่งจากเด็กต่างประเทศที่ไปเรียนในประเทศอินโดนีเซียนะฮะแล้วในห้องเรียนผมเนี่ยผมก็จะมีเด็กไทย นะแล้วก็เด็กอินโดนีเซียสองสัญชาติสองประเทศนะแล้วก็ความเป็นอยู่เนี่ยคืออินโดนีเซียนะในเมื่อ เป็นเด็กต่างชาติมาเรียนในประเทศเขาเนี่ยเขาจะมีความต้อนรับนะมีการช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นทางด้านการบ้านการด้านการ present งานในที่อาจารย์ที่สั่งมาให้พาไปบ้านพาไป สร้างความสัมพันธ์ระหว่างพ่อแม่ของเพื่อนอินโดนีเซียนะซึ่งเราก็เป็นประสบการณ์อย่างหนึ่งว่าอาจจะเป็นแบบ สร้างความคุ้นเคยวัฒนธรรมของอินโดนีเซีย เพราะว่าพ่อเพื่อนเนี่ยนะได้พานะไปบ้านของพ่อแม่ของเขาเพื่อที่สร้างความสัมพันธ์
คำถาม ลักษณะของเมืองที่ไปใช้ชีวิตอยู่เป็นอย่างไร
เมืองที่ผมไปอยู่ก็คือชื่อเมืองปรัวกโตนะซึ่งเป็นอยู่ทาง เป็นเกาะชวา ซึ่งเกาะชวาเนี่ยมันจะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะฮะผมเนี่ยคือชวากลางก็คืออยู่ตรงกลางของเกาะชวานะซึ่งเป็นเมืองเล็กๆก็เปรียบเทียบเหมือนเมืองมินบุรี ซึ่งเป็นเมืองเล็กๆ ซึ่งแบบว่าไม่ค่อยมีตึกราบ้านช่องนะเมืองผมเป็นเมืองที่แบบมีแต่นานะเป็นพวกโรงไม้ไม่มีอุตสาหกรรมในด้านผลิตของต่างๆนะซึ่งเป็นเมืองแบบ ธรรมชาติมากๆเลยนะเมืองเนี่ยเพิ่งจะพัฒนาในปี 2016 เมืองเพิ่งจะมี มอลก็คือพวกเหมือนเดอะมอลล์อะไรประมาณนี้ฮะนะเมืองเพิ่งจะมี แล้วก็มีทางด้านอุตสาหกรรมก็จะเริ่มมีหรือตึกราบ้านช่อง หรือเพิ่งจะมีโรงแรมแบบตึกสูงๆนั่นก็เพิ่งจะมีแต่ว่า ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเป็นนาเป็นพื้นนาแล้วก็เป็นภูเขาฮะทางที่ราชันถนนก็คือเป็นขึ้นลงนะของภูเขาไม่ได้เป็นถนนเรียบคมนาคมเนี่ยก็คือที่จะค่อนข้างเข้ายาก เพราะว่าอาจจะเป็นเมืองที่ลับตาคนนะเป็นเมืองเกาะเล็กๆที่อยู่ในห่างออกจากความเจริญนะของเกาะชวาครับ
คำถาม วิถีชีวิตของผู้คนในเมืองที่ไปอยู่เป็นอย่างไร
ส่วนอาชีพนะของอินโดนีเซียเนี่ยก็คือคนสมัยก่อนเนี่ยก็มีอาชีพทำนา นะแล้วก็การเกี่ยวหญ้าก็คือเช้ามาเช้าตู่มาเนี่ยก็คือว่าเขาจะเอาไปเกี่ยวหญ้านะเกี่ยวหญ้าขายเพื่อที่เอาไปขายพวกเกษตรกรที่จะเลี้ยงปศุสัตว์เช่นม้าวัวแพะแกะอะไรเงี้ยฮะส่วนคนรุ่นอายุกลางๆคนคือเขาจะไปทำงานตั้งแต่ตี 5เพราะการเดินทางของเมืองผมเนี่ย มันค่อนข้างใช้เวลานิดนึงเพราะว่าเมืองผมเนี่ยไม่มีอุตสาหกรรมนะเป็นเมืองที่แบบว่า มีแต่นาและก็ภูเขาเขาจะเดินทางแต่ตี 5นะเพื่อที่จะออกไปทำงานก็ประมาณชั่วโมงหนึ่ง คนนะรุ่นต่อมาก็คือรุ่นระดับเยาวชนนะก็การใช้ชีวิตนะพวกเด็กมหาลัยนั่นคือเขาจะมีเรียนตั้งแต่ 7 โมงเช้าถึงเย็นก็มีแล้วก็การใช้ชีวิตเนี่ยเขาจะใช้ชีวิตในการเดินทางเขาจะเผื่อเวลาคนอินโดนีเซียเนี่ยเวลาจะไปไหนเพราะว่าการจราจรเนี่ยมันค่อนข้างหนาแน่นการสัญจรเนี่ยก็คือทางไปทางภูเขาไม่ได้เป็นทางเรียบก็จะอาจจะใช้เวลา นะในการเดินทาง
คำถาม เคยไปเยี่ยมเยือนสถานที่ไหนในอินโดนีเซียบ้าง
ผมได้มีโอกาสไปเมืองเมืองหนึ่งชื่อเมืองซาลัมนะครับไม่ใช่ซาลัม <laughs> ซาลัมนะก็คือเป็นเมืองนะที่อยู่นะห่างออกจากเมืองผมประมาณ4 ชั่วโมงนะและการสัญจรเนี่ยก็เป็นทางเลนสวนซึ่งผมได้มีโอกาสไปบ้านเพื่อนผมเป็นหมู่บ้านที่ติดกันแล้วก็มีการทักทายกันมีการให้อาหารกันนะยามเย็นก็จะใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันคือการออกกำลังกายนะก็จะมีโดยคนเฒ่าคนแก่ก็ มาชุมนุมกันในการออกกำลังกายแล้วก็มีประสบการณ์อีกอย่างหนึ่งก็คือการไปเที่ยว นะก็คือประเทศของอินโดนีเซียเนี่ยเป็นอันดับต้นๆเลยที่สถานที่ท่องเที่ยวไม่มีการปรุงแต่งใดๆ
คำถาม หัวใจสำคัญที่ทำให้ผู้คนในสังคมพหุวัฒนธรรมอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขคืออะไร
สิ่งที่ผมได้เรียนรู้จากการใช้ ชีวิตในสังคมพหุวัฒนธรรมนั่นคือความเข้าใจ นะและก็ความนะเอ็นดู นะแล้วก็ความพอเพียงที่จะมาใช้ชีวิตในตัวของเราหรือในสังคมบ้านเรา ผมว่าการทำความเข้าใจเนี่ยผมว่ามันเป็นอันดับแรกเลยที่เราจะไปอยู่จุดยืนของสังคมนั้นๆถ้าเราไม่มีความเข้าใจเนี่ยมันจะเกิดการอคติแก่หัวใจเราได้หรือการอคติแก่ความคิดเราได้สมมติถ้าเราไม่เข้าใจอะไรบางอย่างเนี่ยมันก็คือแบบจะใช้ความคิดตัวเองเนี่ยเป็นจุดยืนแล้วเฮ้ยทำไมไม่ทำตามเราเฮ้ยทำไมบ้านเราไม่เป็นแบบนี้หรือว่าเอ้ยทำไมเขาไม่ทำแบบเรานั่นก็คือนะมันมี จุดต่างอยู่ถ้าเราไม่เข้าใจในจุดต่างเนี่ยมันก็จะดำรงชีวิตหรือมันก็จะใช้ชีวิตในความเป็นอยู่ในสังคมของเขาได้ยากครับ
อัสลามมูอาลัยกุม
ภาพมุมสูงเห็นมัสยิด ภาพดาวกับจันเสี้ยวบนยอดโดม ช่วงนี้เรามาพูดคุยกับผู้ทรงคุณวุฒิทางด้านศาสนาอิสลาม เพื่อให้เราเข้าใจถึงการอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขในสังคมพหุวัฒนธรรม ผ่านหลักคำสอนที่ชาวมุสลิมยึดเป็นแนวทางปฏิบัติในการดำเนินชีวิต คำถาม การถ่ายทอดความรู้เรื่องประวัติศาสตร์ให้กับคนรุ่นหลังมีความสำคัญอย่างไร
ความสำคัญในส่วนตรงเนี้ยมันสำคัญในการที่จะยืนยันความเป็นตัวบุคคลในปัจจุบันเนี่ยก็เป็นผลมาจากอดีต มันมาจากใครแหละก็จากผู้ที่เราสืบเชื้อสายโลหิตสืบมาก็คือบรรพบุรุษของเรา เพราะนั้นอดีตของเราเป็นเรื่องที่มีความสำคัญเพราะมันจะเป็นตัวที่ สาวย้อนกลับไป ในห้วงเวลาหนึ่ง ที่มันจะยืนยัน ในปัจจุบันว่า ความเป็นมาของเรานี่มันยาวนานไหม เช่นพูดถึงความเป็นคนไทยเนี่ย มันย้อนกลับไปได้นานแค่ไหน ยิ่งย้อนกลับไปได้นานสืบเชื้อสายเราก็จะเห็นว่ามันยิ่งมีความเด่นชัดมีความหนักแน่นในการที่เขาจะยืนยันถึงอัตลักษณ์หรือความเป็นตัวตนของเขาแล้วมันจะสืบสาแหรกกันมาจนกระทั่งถึงทุกวันเนี่ย ผ่านมา3ยุคเนี่ยก็คือกรุงศรีอยุธยา นะกรุงธนบุรีแล้วก็รัตนโกสินทร์ มันย่อมเป็นตระกูลที่มีความเก่าแก่และมันบ่งบอกถึงความมีตัวตนที่ยาวนาน เช่น สกุลบุญนาค สายสกุลบุญนาคเนี่ยลองย้อนกลับไปในประวัติศาสตร์มันสอนในหลายแง่มุมหนึ่งก็คือความชัดเจนของการสืบเชื้อสายที่ย้อนกลับไปที่บุคคลผู้เป็นต้นวงตระกูล ก็คือออกยาบวรราชนายก หรือเจ้าพระยาเฉกอามัดรัตนาธิบดีที่สมุหนายกในแผ่นดินสมเด็จพระเจ้าทรงธรรม หรือผู้ที่เป็น ออกยา จุฬาราชมนตรีเจ้ากรมท่าขวา คือนี่เป็นตำแหน่งของท่านทั้งหมด พอถึงสมัยสมเด็จพระเจ้าปราสาททอง ให้เกษียณราชการ แต่ยังตั้งเป็นขุนนางใกล้ชิดก็คือเป็นออกยาบวรราชนายก ท่านเป็นแขกเปอร์เซียว่าเป็นแขกเปอร์เซีย นะจะเป็นชาวอิหร่านหรือไม่หรือจะเป็นคนอินเดียหรือไงแต่ที่แน่ๆท่านไม่ใช่คนไทยที่เกิดในกรุงศรีอยุธยา แต่ท่านเนี่ยเดินทางเข้ามายังกรุงศรีอยุธยา ในปลายแผ่นดินสมเด็จพระนเรศวรหรือต้นแผ่นดินสมเด็จพระเอกาทศรส แล้วท่านเนี่ยเข้ามามีส่วนในเรื่องของ กรมคลังเนี่ยนะออกยาพระคลัง มาสนิทสนมกับออกยาพระคลังแล้วตอนหลังเข้ามาเป็นกรมเจ้ากรมท่าขวาเนี่ยที่จุฬาราชมนตรีคู่กับหลวงโชฎึกราชเศรษฐีเจ้ากรมท่าซ้ายเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่บ่งบอกถึง สภาพสังคมของกรุงศรีอยุธยาในเวลานั้นว่าเขาใช้บุคลากรที่มีความชำนาญการพิเศษ แขกเทศแขกต่างบ้านต่างเมืองเนี่ยเป็นคนที่มันมีเทคโนโลยีมีความสามารถในเรื่องการเดินเรือ นะเรื่องของการค้าขายการรู้จักผลิตภัณฑ์สินค้าจากคอนกอนดา ดินแดนที่เป็นโจละมณฑลดินแดนที่เป็นอินเดียเป็นที่มาของผ้าเยอรบับผ้าอะไรต่ออะไรมากมายที่ใช้กันในราชสำนัก ใช่ไหมมันเป็นบุคคลที่มีความชำนาญการก็จะเห็นว่าโอ้คนสยามในสมัยนั้นเนี่ยเขารู้จักที่จะใช้ประโยชน์จาก คนต่างชาติก็สืบมาในท้ายที่สุดก็มาถึงเป็น สมเด็จเจ้าพระยาองค์ใหญ่สมเด็จเจ้าพระยาองค์น้อย อันนี้คือตระกูลบุญนาคที่มันอยู่ในยุคที่กลายเป็นพุทธศาสนิกชนไปแล้วก็ย้อนกลับไปมันก็จะเห็นว่าในสมัยสมเด็จพระเจ้าบรมโกศเนี่ยนะออกยาเพชรพิชัยได้เปลี่ยนศาสนา แต่ในขณะเดียวกันลูกของออกยาเพชรพิชัยนั้นคนหนึ่งคือเสนเนี่ยไปเป็นพุทธมามกะแต่เชนเนี่ยยังคงเป็นมุสลิมอยู่ อ่ะมันก็คู่กันมาอย่างนี้ และนี่แหละมันคือความเป็นคนไทยในปัจจุบันมันมาจากความหลากหลาย จะเห็นได้ว่ามันมีชาติพันธุ์ต่างๆมากมายเพราะนั้นถ้าไม่เรียนรู้ประวัติศาสตร์เนี่ยคุณจะรู้ไหมคุณเนี่ยเป็นใคร กว่าจะเป็นคำว่าไทยในทุกวันนี้ซึ่งไทยที่แปลว่าเสรี อันเนี้ยผมเห็นด้วยประเทศไทยเนี่ยก็คือถ้าภาษาอาหรับเขาเรียกดินแดนแห่งเสรีภาพความเป็นไทยคือเสรีภาพเพราะมันมาจากบุคคลที่เป็นเสรีชนแต่มันมาจากชาติพันธุ์ต่างๆอันหนึ่งพิริยะหมู่แขกขอมพม่าเมงมอนมะสุมแสงจีนจามชวานานาประเทศทั้งปวง นี่กรุงศรีอยุธยาเขียนไว้ชัดเจนว่ามันมีชาติพันธุ์มากมายมากกว่าหนึ่ง อันหนึ่งพิริยะหมู่แขก แขกมาแล้วแขกขอม เห็นไหมพม่าเมงมอนมะสุมแสงจีนจามชวาในนี้ มีมุสลิมอยู่กี่กลุ่ม แขก จามจำปาชวา เห็นไหมมีต้องหลายกลุ่มชวาอินโดนีเซียก็อยู่ในนี้ เพราะนั้นไอ้ความสัมพันธ์เนี่ยเราก็จะเห็นว่าอ๋ออุษาคเนย์เนี่ยมันเป็นดินแดนที่เหมือนกับ มันเหมือนสระน้ำ จากขอบนู้นมาขอบนี้ขอบนี้มาขอบนี้คนนี้มาขึ้นตรงนี้อีกสายสกุลหนึ่งซึ่งปัจจุบันนี้มันก็เป็นสายสกุลที่เรียกว่า เก่าแก่สายสกุลหน้าพัทลุงอย่างเงี้ย แล้วมันย้อนกลับไปไหน ย้อนกลับไปดาโตโมกรย้อนกลับไปที่สุลต่านสุไลมาน แห่งสิงครนคร ย้อนกลับไปเมืองสงขลาสิงโครา มาจากไหนแล้วก็มาจากชวา เนี่ยมันก็สืบกันมาเนี่ยก็ย้อนกลับไปแล้วทุกวันนี้เราไปบอกว่า บุคคลที่นามสกุลณพัทลุงนี่ไม่ใช่คนไทยได้ไหม ประวัติศาสตร์มันเป็นตัวที่จะ <coughs> ยืนยันถึงความมีตัวตนของเราและความเป็นตัวตนเนี่ยมันจะมีความหนักแน่นมากน้อยเพียงใดก็อยู่ที่ภูมิความรู้ของเราในเรื่องประวัติศาสตร์ของบรรพชนนั่นแหละ เมื่อได้ยินแล้วเนี่ยมันก็ค่อยสะสมความรู้เหล่านี้ไปเป้าหมายสูงสุดในการนำสิ่งเหล่านี้ให้มันแพร่หลายในสังคมก็คือ ให้เปิดใจยอมรับกันเท่านั้นแหละ
คำถาม หลักคำสอนใดที่ทำให้ทุกคนอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขในสังคมพหุวัฒนธรรม
ถ้ามองในแง่ของคนมุสลิมเนี่ยถ้าคนมุสลิมเข้าใจ หลักคำสอนที่ถูกต้องนะของศาสนาอิสลามเนี่ยเขาจะอยู่กับใครก็ได้อยู่แบบสันติคำว่าสันติก็คือสงบไม่มีการเบียดเบียนกันเพราะโดยหลักคำสอนศาสนาอิสลามระบุชัดเจนเลยว่าย่อมไม่มีการเบียดเบียนซึ่งกันและกันเนี่ยเป็นวจนะเลย เพราะนั้นโดยภาวะปกติ คนเนี่ยมันจะอยู่กันบนสัมพันธภาพที่มีอยู่ คือระหว่างมนุษย์กับมนุษย์เนี่ยมันจะต้องมีไม่แง่ใดก็แง่หนึ่งนะที่คุณเนี่ยมีความเกี่ยวพันกับเขาเช่นเป็นเพื่อน ไกลสุดๆเลย พี่น้องร่วมเผ่าพันธุ์มนุษย์ พอย้อนกลับไปว่าเพราะเราทุกคนมาจากบิดามารดาคนเดียวกัน พี่น้องร่วมเผ่าพันธุ์มนุษย์และมนุษย์เนี่ยเป็นใครอ่ะ มนุษย์ก็คือลูกหลานของอาดัมเป็นเผ่าพันธุ์ของอาดัม และพระเจ้าทรงบอกว่าอย่างไรพระองค์ทรงบอกว่า แน่แท้เราได้ให้เกียรติแก่เผ่าพันธุ์ของอาดัม เมื่อพระผู้เป็นเจ้าทรงประกาศว่าเผ่าพันธุ์ของอาดัมมีเกียรติมีศักดิ์ศรีและพระองค์ทรงรับรองในเกียรติและศักดิ์ศรีนั้นและเราจะไปละเมิดเกียรติละเมิดศักดิ์ศรีของคนที่เป็นเผ่าพันธุ์ของอาดัมซึ่งเป็นพี่น้องร่วมเผ่าพันธุ์กับเราเนี่ยได้อย่างไรเพราะในคัมภีร์เนี่ย กล่าวถึง ศาสนาต่างๆกล่าวถึงกลุ่มชนที่หลากหลาย แล้วก็บอกว่าไอ้ความหลากหลายที่เกิดขึ้นที่ผู้คนทั้งหลายเนี่ยถือศาสนาต่างกันหากม่านแม้นว่าพระผู้อภิบาลของท่านทรงมีพระประสงค์แล้วไซพระองค์จะทรงดลบันดาลให้มนุษย์หรือประชาคมทั้งหลายนั้น เป็น ประชาคมเดียวกันแปลว่าถือในศาสนาเดียวกัน ถ้าพระองค์มีพระประสงค์แล้วไซพระองค์จะให้ถือในศาสนาเดียวกัน และไอ้ความเป็นจริงที่ปรากฏคืออะไร ถือหลากศาสนา มีความแตกต่างกันหลายศาสนา ก็แสดงว่า ไอ้ที่มันต่างศาสนากันอยู่ทุกวันนี้เป็นประสงค์ของพระผู้เป็นเจ้าเพราะฉะนั้นเราไม่มีหน้าที่ในการขัดพระประสงค์ของพระองค์ที่จะไปทำคนทั้งหลายนี่บอกเป็นมุสลิมต้องเป็นอิสลามทั้งหมดเท่านั้นไม่ใช่ มันต้องมีความหลากหลายเพราะนี่ไอ้ที่ความหลากหลายเนี่ยมันคือพระประสงค์ของพระเจ้า
ภาพมุมสูงเห็นโรงงานริมแม่น้ำ ภาพรถวิ่งบนสะพาน เปลี่ยนภาพผู้ชายโบกรถกลางถนน
คุณผู้ชมคงได้เห็นเหมือนกับผมนะครับว่าเมืองยอกยาการ์ตาแห่งนี้เป็นแหล่งรวมโบราณสถานที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานนับร้อยปี ซึ่งแต่ละแห่งก็มีสถาปัตยกรรมที่โดดเด่นเป็นเอกลักษณ์แบบชวา สะท้อนให้เห็นถึงทักษะของช่างฝีมือโบราณที่ก่อสร้างอย่างประณีตสวยงามและน่าประทับใจมากครับสำหรับวิถีชีวิตของผู้คนก็มีความหลากหลายทั้งเชื้อชาติและศาสนา ซึ่งทุกคนก็สามารถอยู่ร่วมกันได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้เมืองแห่งนี้ยังคงต้อนรับชาวต่างชาติให้ได้มาเยี่ยมชม และค้นหาเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ด้วยตนเอง และวันนี้รายการอัสลามมูอาลัยกุม เวลาหมดแล้วครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย กสทช.และกทปส.ผลิตโดยบริษัท 641 คอร์ปอเรชั่น จำกัด PPTV HD ช่อง 36